โอเค เห็นหน้าจอนะครับ ในสัปดาห์ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเรียนไป 2 หัวข้อ อันแรกเรียนเกี่ยวกับ IMO นะครับ ได้รู้ที่ไปที่มาว่า COLREG เนี่ยมันมีที่ไปที่มายังไง สัปดาห์ที่แล้วนะครับเรียนเรื่อง overview ของ COLREG 72 ซึ่งประกอบด้วยตัว part ต่างๆ แล้วก็ตัวข้อต่างๆนะครับ ซึ่งจะเป็นภาพรวมกว้างๆนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพรบที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยว่ามีพรบอะไรบ้างนะครับ ขึ้นต้นด้วยหน้าจอนี้เรียกว่าเขาบอกว่า collision regulation are the Bible for navigator นะครับ collision regulation ก็คือเป็นกฎเกี่ยวกับเดินเรือนะครับ ก็เป็นไบเบิลจะเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญกับผู้นำเรือที่จะให้นำเรือได้อย่างปลอดภัย แต่การนำเรือได้อย่างปลอดภัยเนี่ยมันเกี่ยวกับกฎการเดินเรืออย่างเดียวไหมจริง ๆ ก็อาจจะไม่ใช่มีส่วน แต่ว่ากฎการเดินเรือเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับผู้นำเรือ ในสถานการณ์ในทะเลเนี่ยมันมีสถานการณ์เนี่ยเยอะแยะมากมายครับ ประมาณ1,000สถานการณ์2,000สถานการณ์อะไรเงี้ยที่เจอกันในแต่ละวัน ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่มีความแตกต่างจากในกฎการเดินเรือที่บอกไว้ กฎการเดินเรือบอกว่าหัวเรือชนกันหลบไปทางขวาเปลี่ยนขวา จะแซงทำยังไง จะบอกแค่เรือลำเดียว เจอสองลำเจอกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าในสถานการณ์จริงๆเจอสามลำสี่ลำล่ะวิ่งเข้าหาเราอ่ะเราจะทำยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมารู้กันนะครับ ใน general rule นะครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นการบอกเรานะครับว่าเราจะต้องทำยังไง ในส่วนของ part A นะครับจะประกอบไปด้วยข้อย่อยอยู่ 3 ข้อนะครับ ข้อ 1 ถึงข้อ 3 สั้นๆนะครับ สั้นๆ แต่เป็นข้อที่มีความสำคัญ ข้อ 1 ข้อ 3 ในของ general rule เนี่ยจะเป็นข้อที่คลุมสำหรับกฎการเดินเรือนะครับอื่นๆนะครับทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ในกฎข้อนี้นะครับ ข้ออื่นๆเนี่ยมันก็ไร้ผลการตีความเนี่ยอาจจะตีความผิดๆเพี้ยนๆนะครับเอามาใช้แล้วก็ไม่ถูกต้องนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะได้มาดูกัน การเรียนวันนี้นะครับ มีการเรียนแค่ 3 ข้อนะครับใน part A ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ซึ่งจะเป็นบททั่วไปนะครับ เวลาก็อาจจะไม่เยอะมากนะครับ คิดว่า 1 ชั่วโมงก็น่าจะจบแล้วนะครับ1ชั่วโมงก็น่าจะจบแล้ว แต่ขอให้พวกเราตั้งใจนะครับ ข้อนี้เป็นข้อสำคัญแล้วก็มีส่วนหนึ่งก็เดาให้โจทย์ไว้เลยก็ได้ว่าจะเป็นข้อสอบในการสอบ midterm นี้ด้วยนะครับ สอบ midterm นี้ด้วยแจ้งให้พวกเราทราบนะ โอเค ต่อไปย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อน สัปดาห์ที่แล้วครูได้สอนเรื่องของพรบที่เกี่ยวข้องกับของในการเดินเรือ ซึ่งเป็นพรบของไทย ซึ่งมีที่ไปที่มาจาก COLREG นั่นแหละครับ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือปัจจุบันเนี่ยกฎกระทรวงไม่ได้มีกฎกระทรวง3ฉบับแล้วนะจะมีกฎกระทรวงฉบับที่4เกิดขึ้นแล้วนะครับที่ไปที่มาของกฎกระทรวงฉบับที่4เนี่ยก็คือมันเพิ่งออกมาในปีนี้เองพี่ตกไปนะครับก็เลยเพิ่มเข้ามานะครับยังไงก็ตามเดี๋ยวจะทำการแก้ในสไลด์ ที่ผ่านมาให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเขียนว่า edit แก้ไขนะครับก็คือ ตัวกฎกระทรวงฉบับที่4เนี่ยออกมาเมื่อ2 กุมภาพันธ์ 64 ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆนี่เองที่ไปที่มาก็คือCOLREG ของ 1972 เนี่ยมีการปรับแก้อยู่หลายครั้งนะครับซึ่งเราก็ยังไม่ได้ปรับแก้ตามนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ เหมาะสมนะครับก็ได้มีกฎกระทรวงฉบับที่4เกิดขึ้นกฎกระทรวงมาจากไหนมาจากกระทรวงนั่นเองกระทรวงที่รับมอบอำนาจนั่นก็คือกระทรวงคมนาคมนะครับในการที่จะกำหนดรายละเอียดต่างๆนะครับเพิ่มเติมให้มีความทันสมัยนะครับมากยิ่งขึ้นโดยมากในกฎกระทรวงฉบับที่4เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับ บทนิยามอะไรต่างๆนะครับที่กำหนด ไว้เฉยๆนะครับก็ลองไปอ่านดูสามารถที่จะ search หาได้เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวข้อมูลทั้งหมดถ้าเกิดว่าพี่มีเวลาเดี๋ยวจะดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ส่งให้พวกเรานะครับก็ลองอ่านเล่นๆดูอย่างก็ตามกฎกระทรวงนะครับพรบต่างๆนะครับมันก็ relate มาจาก COLREG นั่นแหละครับมันไม่ได้มีความ ผิดแผกอะไรต่างๆมากนะครับแต่ต้องเข้าใจว่า ไทยเรานะครับก็สามารถที่จะออกกฎหมายนะครับต่างๆที่บังคับภายในประเทศของเราได้นะครับก็ใช้กับเรือไทยนั่นเองนะครับ แล้วก็เรือต่างชาติที่อยู่ในพื้นที่อธิปไตยของเราเนี่ยเราจะได้กล่าวต่อไปนะครับอันนี้ก็ติ่งๆเชื่อมโยงไปในเนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้ด้วยนะ โอเคเข้ามานะครับในตัวเนื้อหาที่มีความสำคัญนะครับ กฎข้อที่1นะครับใน3ข้อของ Part A นะครับ กฎข้อที่1ก็คือ การ ข้อที่1ก็คือการ แอปพลิเคชันนะครับการใช้บังคับนะครับการใช้บังคับในข้อ1เนี่ยจะมีข้อย่อยทั้งหมดอยู่5ข้อ A B C D E นะครับข้อ A นะครับจะบอกเกี่ยวกับว่าไอ้กฎเนี้ยมันเอาไปใช้กับใครเอาไปใช้กับอะไรแล้วก็เอาไปใช้ที่ไหนนะครับกฎนี้บอกว่าใช้บังคับกับเรือ เดินทะเล แล้วคำว่าเรือเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรบ้างล่ะจะโยงมาที่นี่กฎข้อ 3A นะครับกฎข้อ 3A ก็จะเป็นในข้อ3นะครับกฎข้อ3ในข้อ A เนี่ยจะอธิบายคำว่าเรือไว้ว่า จะเกี่ยวกับเรือจะเกี่ยวกับ everything เลย ก็คือยานพาหนะทางน้ำทั้งที่มีระวางขับน้ำแล้วก็ไม่มีระวางขับน้ำก็ได้ hydrofoil เกี่ยวด้วย seaplane ก็เกี่ยวด้วย เรือต่างๆทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวทั้งหมด ถ้า สามารถใช้เป็นเรือได้ใช้เป็นเรือได้คืออะไรล่ะสามารถที่จะ ใช้สำหรับขนส่งทางทะเลได้ เรือเป็ด ด้วยไหม อาจจะด้วยนะครับเรือเป็ดด้วยนะครับเรือพายด้วยเรือแคนูก็ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นกฎนี้ บังคับเกี่ยวกับเรือทั้งหมดเลยนะครับเรือทั้งหมดเลยไปถึงเครื่องบินทะเลก็ด้วย แล้วพื้นที่ล่ะพื้นที่ใช้ที่ไหนบ้าง บอกว่าในทะเลหลวง ทะเลหลวงและก็พื้นน้ำติดต่อที่พื้นน้ำติดต่อที่เรือทะเลสามารถเดินเรือได้นะครับก็คือทะเลหลวงแล้วก็เข้ามาในแม่น้ำที่เรือนั้นสามารถที่จะเข้าไปได้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากฎตัวนี้เนี่ยมีความครอบคลุมทั้งหมดนะครับในพื้นที่ทางทะเลนะครับ มาดูตัวนี้นะครับในพื้นที่ทางทะเล UNCLOS 1972 กำหนดพื้นที่ทางทะเลออกเป็น น่านน้ำภายในตรงนี้ครับน่านน้ำภายในก็คือจากเส้นฐานนะครับเข้าไปด้านในนะครับ ในพื้นที่นี้นะครับย้อนกลับมาที่กฎหมายทะเลนิดหนึ่ง เรามีอำนาจอธิปไตยเต็มที่นะครับกฎหมายต่างๆใช้เหมือนกฎหมายบนบก ต่อมานะครับทะเลอาณาเขตนะครับจาก baseline นะครับเส้นฐานออกมา12ไมล์ทะเลนะครับ เรามีอำนาจอธิปไตยเช่นเดียวกันอันนี้อาจจะแบ่งนิดนึงนะครับจริงๆอำนาจอธิปไตยตรงนี้ มาถึงตรงนี้เลย อำนาจอธิปไตยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าจะติดอยู่นิดนึงว่าเรือลำอื่นเนี่ยเรือประเทศอื่นเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาในประเทศเราได้ โดยใช้สิทธิ์ การผ่านโดยสุจริต innocent passage นะครับ เส้นฐานออกไป24ไมล์เขตต่อเนื่องนะครับในเขตต่อเนื่องก็จะ ไม่เชิงมีอำนาจอธิปไตยเราเรียกว่ามีสิทธิในตรงนี้จะมีสิทธิอธิปไตยละ กฎหมายที่เราบังคับได้เนี่ยมันจะเป็นแค่สิ่งหนึ่งกฎหมายบางอย่างที่กำหนดไว้เพื่อที่จะไม่ให้กระทบ เข้ามา ในเขตอธิปไตยของเรามีอะไรครับศุลกากรรัษฎากร คนเข้าเมืองสุขาภิบาลตรงนี้เนาะ แล้วก็เขตเศรษฐกิจจำเพาะนะครับตรงนี้เรามีสิทธิอธิปไตย คือสิทธิเฉพาะเจาะจงบางอย่างสิทธิในการแสวงหาทรัพยากรบนพื้นน้ำในน้ำบน พื้นดินใต้ดินต่างๆอันนี้เรามีสิทธิที่จำเพาะเจาะจงต่อเรานะครับ ออกมาหลังจากนั้นก็คือ ไหลทวีปนะครับยื่นออกมาก็จะมีข้อกำหนดอีกนะครับจริงๆจะมีบอกเกี่ยวกับความลึกอะไรต่างๆนะครับไหลทวีปก็จะกำหนดในเรื่องของว่าเฮ้ยเรามีศักยภาพแค่ไหนในการที่จะไปแสวงหาผลประโยชน์ในที่นอกเหนือจากเขตเฉพาะตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็นสิทธิส่วนหนึ่งของเรานะครับที่เราสามารถที่จะดำเนินการกระทำได้ ออกมานอกเขต 200 ไมล์ทะเลจากเส้นฐานก็คือทะเลหลวง ตรงนี้ freedom of navigation ครับ ประเทศอื่นๆสามารถใช้ได้ ประเทศเราสามารถใช้ได้ ประเทศอื่นๆสามารถใช้ได้หมด เพราะฉะนั้น กฎหมายเกี่ยวกับการเดินเรือนะครับ COLREG นะครับ หลักๆ โดยส่วนมากนะครับ ใช้ในนี้นะครับ เกือบ 100%เลย แต่จะครอบคลุมเข้าไปถึงพื้นที่ที่บอกว่าน่านน้ำ ที่ต่อเนื่องจากทะเลไปถึงแม่น้ำด้วย เพราะฉะนั้นตัว COLREG ก็เกี่ยวข้องกับในพื้นที่ที่เข้าไปยังแม่น้ำด้วยเช่นกัน แต่ติดอยู่อย่างหนึ่งว่าในแม่น้ำอะไรต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่อธิปไตยของเรา เราก็สามารถออกกฎของเราได้นะครับ แต่เขากำหนดว่ากฎที่เราออกเหล่านั้นเนี่ย มันจะต้องมีความสอดคล้องกับ COLREG เนี่ย ในกฎ อนุสัญญาของระหว่างประเทศเนี่ยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เห็นอะไรไหมครับ อันนี้ก็จะเชื่อมโยงไปยังต่อไปในกฎข้อต่อไปด้วยนะครับ ซึ่งพวกเราจะต้องเข้าใจในภาพนี้นะครับ ว่ามันมีความเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับ การบังคับใช้นะครับ นอกจากทะเลหลวง อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าที่เจริญลาภเคยถามครูครั้งที่แล้ว internal water นะครับ ถ้าเกิดว่าของไทยเนี่ยเราออกเป็นพรบป้องกันเรือดนกันกฎกระทรวง ฉบับที่2นะครับ ก็เกี่ยวกับเรือที่เดินเรือในแม่น้ำลำคลอง ส่วนของสหรัฐเนี่ยก็จะมีเรียกว่า internal water rule ด้วยนะครับ ก็คือเกี่ยวกับการเดินเรือในแม่น้ำต่างๆ อันนี้จะเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ของ internal water ของ US นะครับ ก็เห็นว่าพื้นที่ต่างๆเนี่ยที่กฎ ที่เกี่ยวข้องเนี่ย แล้วก็พื้นที่ที่ครอบคลุม ในแม่น้ำต่างๆ ก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็คือรวมถึงแม่น้ำนะครับ แล้วก็รวมถึงทะเลสาบต่างๆ อันนี้ทะเลสาบซูพีเรีย อันนี้ทะเลสาบมิชิแกน อันนี้ทะเลสาบฮูรอนนะครับ อันนี้จะแบ่งเขตระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็แคนาดานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำที่เชื่อมต่อเข้ามาแม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์นะครับ ที่เข้ามาบริเวณ ปากอ่าว เซนต์ลอเรนซ์บริเวณนี้นะครับ ก็สหรัฐอเมริกาก็ออกกฎหมาย ออกมานะครับ ซึ่งจะทำการครอบคลุมในเรื่องของการเดินเรือในแม่น้ำนะครับ แล้วก็การเดินเรือในทะเลสาบ ซึ่งรัฐมีอำนาจอธิปไตยในการออกกฎหมายได้นะครับ โอเคครับ ผ่านพ้นข้อ A ไปนะครับ ข้อ A บอกว่าใช้กับอะไร ใช้กับเรือ แล้วก็ใช้ที่ไหนได้บ้าง ก็คือใช้ได้ในทะเลนะครับ แล้วก็ใช้ได้ในพื้นที่แม่น้ำนะครับ พื้นที่ในทะเลสาบนะครับ ที่ติดต่อจากทะเลเข้ามานะครับ ต่อมานะครับ ข้อ B นะครับ ข้อ B จากข้อ1นะครับ keyword ที่มีความสำคัญก็คือ interfere ตัวนี้นะ Nothing interfere นะครับเพราะฉะนั้นกฎข้อบังคับนี้นะครับก็คือ COLREG 72เนี่ย จะไม่ส่งผลกระทบต่อข้อบังคับพิเศษที่กำหนดขึ้นโดยรัฐ ผู้มีอำนาจ ก็คือประเทศเรามีอำนาจอธิปไตยในการที่จะออกกฎหมายได้นะครับในเรื่องอะไรบ้างในเรื่องที่เกี่ยวกับพื้นที่จอดทอดสมอชายฝั่ง ท่าเรือนะครับแม่น้ำ ทะเลสาบน่านน้ำภายในนี่ นะครับที่ติดกับทะเลหลวงซึ่งเรือเดินทะเลสามารถเดินเรือได้ แต่แล้วก็ตามนะครับข้อบังคับพิเศษที่เราออกนั้นนะครับจะต้องสอดคล้องกับข้อบังคับก็คือ COLREG 72 นี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็จะเห็นได้จากภาพตัว UNCLOS นะครับพื้นที่อธิปไตยเรามีสิทธิ์ที่จะกำหนดพื้นที่เพิ่มเติม ข้อกำหนดเพิ่มเติมได้นะครับในพื้นที่ต่างๆแล้วทำไมเราต้องจำเป็นต้องกำหนดเพิ่มเติมล่ะเพราะว่าอะไร เพราะพื้นที่พวกนี้พื้นที่ชายฝั่งท่าเรือแม่น้ำทะเลสาบเนี่ย มัน มีความจำกัดในการเดินเรือมากกว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามีความหนาแน่นในการจราจรมากกว่าทะเลหลวงแน่นอนเพราะว่าพื้นที่ท่าเรือมันไม่สามารถสร้างได้ทุกขอบฝั่งใช่ไหมครับพื้นที่แม่น้ำมันก็มีจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นรัฐต่างๆก็จะมีกฎหมายนะครับกฎข้อบังคับต่างๆเพิ่มขึ้นมานะครับในรายละเอียดครับซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับ ต่างๆเหล่านี้นะครับเราในเทอม2เนี่ยก็จะมีการบรรยายนะครับให้พวกเราไปหาข้อมูลมาก็คือข้อบังคับเกี่ยวกับท่าเรือต่างๆในประเทศไทยนะครับซึ่งจะได้ให้พวกเรานำมาบรรยายก็เหมือนกับลักษณะของน้ำ case study ในวันนี้นะครับแล้วก็ในคาบสุดท้ายเนี่ยพี่ก็จะบรรยายเรื่องกฎข้อบังคับในช่องแคบสิงคโปร์ให้พวกเรานะครับได้รับทราบนะครับ อันนี้คือข้อ B การบังคับใช้ที่ไหนล่ะอันแรกพื้นที่จอดทอดสมอชายฝั่ง ภาพนี้มีใคร พอรู้ไหมครับว่าที่ไหน ต้องการการมีส่วนร่วมครับ มีไหมมีใครพอรู้ไหม
สิงคโปร์ครับสิงคโปร์ครับ
สิงคโปร์ครับ
สิงคโปร์เห็นว่า
สิงคโปร์ครับ
โอเคพอ สิงคโปร์ถูกครับเห็นว่าเห็นไหมเรือจอดมหาศาลเลยเพราะว่ามันเป็น hub ของ navigation มีใครพอรู้ไหมว่าเนี่ยเรือพวกเนี้ย ship identification หน่อย เรืออะไรเรือประเภทอะไร เนี่ย เรืออะไร
บังเกอร์ครับ
tanker เก่งมากครับถูกต้องครับ tanker แล้วตรงนี้คืออะไร พื้นที่นี้ พอรู้ไหม
เมดิน่าออฟเบย์
การ์เด้นบายเดอะเบย์ครับ การ์เด้นบายเดอะเบย์ครับ
การ์เด้นบายเดอะเบย์ครับ
Garden by the Bay Garden by the Bay เห็นว่า Garden by the Bay เนี่ยก็ภาพออกมาเห็นให้เห็นเฉยๆว่าพื้นที่จอดเรือเนี่ยของสิงคโปร์เนี่ยมันจะกำหนดไว้ค่อนข้างเยอะมากเลยตรงนี้คือ Garden by the Bay ตรงนี้คือนอกเรื่องหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้อยู่ในเวลา อันนี้เรียกว่า Marina Barrage นะครับก็จะเป็นเขื่อนที่กั้นไม่ให้น้ำเค็มเนี่ยเข้ามา อันนี้จะเป็นพื้นที่เก็บกักน้ำขนาดใหญ่ของเมืองสิงคโปร์เลย ที่ใหญ่สุดเลยติดต่อกับคลาร์กคีที่เราไปเที่ยวกันนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่นี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่ สำหรับพักผ่อนหย่อนใจของคนสิงคโปร์นะครับพื้นที่สำหรับ เก็บกักน้ำทำน้ำจืดนะครับเพื่อที่จะ support ภายในประเทศส่วนหนึ่งนอกเหนือจาก East Water ที่ทำการกลั่นน้ำทะเลนะครับเป็นน้ำจืดเลี้ยงคนในสิงคโปร์นะครับก็ให้เห็นภาพนี้เอาภาพนี้ไปเฉยๆให้เห็นว่า พื้นที่จอดเรือตรงเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่จอดสุรุ่ยสุร่ายมีการกำหนดไว้อย่างชัดเจนนะครับ กำหนดยังไงมาดูภาพนี้ เห็นไหมครับภาพนี้มาจาก Maritime Port Authority ก็คือการท่าเรือ สิงคโปร์นั่นเอง อ่ะสมมุติสถานการณ์ว่าเฮ้ยเรือเราวิ่งมาปึ๊บส่วนใหญ่จะมีท่าหลักๆท่าเรือทหารเรือสองท่า ชางฮีตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้จะเป็น Tuas Tuas Naval Base ชางฮี Naval Base นะครับถ้าเกิดว่าเรามาจอดส่วนใหญ่เรือรบเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยเขาให้จอดที่ชางฮี พอรู้ไหมว่าเขาจะให้เราจอดตรงไหน หมายเลขอะไรอ่ะตัวนี้มี1ถึง30อ่ะ1ถึง30อ่ะสอบถามเป็นหมายเลขดีกว่า ไม่ต้องตอบนะเดี๋ยวตอบกัน หมายเลข ถามเลข5ตัวนะครับจะเป็นการเช็คชื่อสุ่มไปด้วย5109 5109ใครครับ
ครับ ธินภัทรครับ
ไหนเราจอดหมายเลขไหน พื้นที่ที่เราจอดตรงไหน เรือรบจอดตรงไหน
ตรง จอดทอดสมอใช่ไหมครับ
เราทอดสมออ่ะซูมให้เห็นปุ๊บ ทอดสมอตรงไหน เพื่อนๆช่วยได้เพื่อนๆช่วยได้ มันมีตัวไหนที่มันน่าจะบอกว่าเฮ้ย
หมายเลขหนึ่งไหมครับ
ผมว่าหมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลข1เหรอไม่ใช่
สามครับแมนออฟวอร์นะครับ
ถูกต้องมันคือหมายเลข3เพราะฉะนั้นเรือพอเราเข้ามาเนี่ยออกมาปุ๊บจาก TS ก็มาใช่ไหมปุ๊บมาตรงนี้ปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนเข็มมาเข้าปุ๊บเราก็จะมาตรงนี้ทิ้งสมอรอ หรือว่าจะมาลอยลำรออะไรก็ได้แล้วก็นำร่องก็จะมาแล้วก็พาเราเข้าไป เพราะฉะนั้นบริเวณนี้เขียนได้ว่าพื้นที่ที่มีการกำหนดเนี่ยสิงคโปร์เขาสามารถกำหนดได้ เพราะเขาตัว COLREG เนี่ยก็บอกไว้นะครับว่ารัฐชายฝั่งเนี่ยสามารถที่จะกำหนดพื้นที่นะครับในการที่จะ กำหนดรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับพื้นที่จอดเรือได้นะครับเห็นไหมจะมีเยอะแยะมากมายเลยซึ่งจะมีรายละเอียดบอกต่างกันนะครับหลักๆก็จะมี Eastern Western นะครับแล้วก็จูล่งนะครับเท่าที่พอทราบนะครับ รายละเอียดต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงพื้นที่อยู่ตลอดนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นสอดคล้องท่าเรือที่มีการเพิ่มขึ้นหรือว่ามีการ reclaim ก็คือการถมที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ มาดูตัวนี้อีก ตัวนี้จะมีการกำหนดว่าเฮ้ยไม่ใช่บอกว่าประเภทของเรือเท่านั้นที่มาจอดได้ มันกำหนดความสูงด้วย งงไหม ตัวนี้ restrict area สำหรับให้เรือเนี่ย ความสูงไม่เกิน49เมตร อันนี้คือ30เมตร ในพื้นที่ตรงนี้สีฟ้าเนี่ย15เมตร อ่ะสอบถามหมายเลข เอาบสมั้ง5302 5302ครับ อยู่ไหม
ครับ
รายงานชื่อครับแล้วก็อธิบายเลยครับว่าทำไมมันถึงกำหนดความสูงครับ พอรู้ไหมทำไมถึงกำหนดความสูงด้วย ตรงนี้ใบนิดนึงตรงนี้เป็นท่าเรือชางฮี
ใกล้สนามบินหรือเปล่าครับ
ท่าเรือชางฮี ในสนามบินถูกต้องใช่ไหมอันนี้สูงกว่า49 30 15เห็นไหมว่าสิงคโปร์มัน ละเอียด ถึงรายละเอียดจริงๆแต่ว่าคิดว่าครูมันเกี่ยวอะไรมันขนาดนั้นไหมจริงมันก็ไม่ขนาดนั้นแต่มันกำหนดความสูงเพราะว่านี่ครับสนามบินชางฮีอยู่นี่ เห็นไหมแล้วก็กำหนดเป็น prohibited area พื้นที่นี้ห้ามเข้าเลยไม่ว่ากรณีใดๆเพราะว่าเป็นพื้นที่ military zone นะครับท่าเรือชางฮีนั่นเองนะครับตัวนี้ข้อมูลอันนี้ครูเอามาจากเป็น Notice to Mariner นะครับก็บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรต่างๆแต่ว่าในรายละเอียดใน MPA เนี่ย Port Authority ของสิงคโปร์ก็มีการกำหนดเอาไว้นะครับรายละเอียดจะมีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็เป็นอำนาจของสิทธิเป็นอำนาจของรัฐชายฝั่งที่สามารถกำหนดกฎระเบียบข้อบังคับได้ทั้งนี้ทั้งนั้นในกฎระเบียบข้อนี้มันก็จะไม่กระทบต่อตัว COLREG ใหญ่นะครับที่กำหนดไว้นะครับ โอเคเวลาผ่านไปเร็วมากเลย10 นาทีโอเคเดี๋ยวตัดไปก็ตัดนะครับเดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่ ต่อมานะครับก็ในท่าเรือเหมือนกันนะครับพื้นที่จะเป็นแบบว่า port entry ก็คือการเข้าท่าเรือเนี่ยการเข้าลักษณะไหนนะครับจะมีข้อบังคับของท่าเรืออะไรต่างๆพื้นที่นี้ก็นี่ท่าเรือคลองเตยของเราท่าเรือกรุงเทพอันนี้ท่าเรือแหลมฉบังนะครับก็จะมีข้อกำหนดซึ่งเดี๋ยวจะเป็นงานของพวกเราต่อไป ในเทอมหน้านะครับในเทอมหน้าเทอมนี้ก็เอาแค่นับ case study แล้วก็นำ COLREG เนี่ยไปปรับใช้ก่อนนะครับผ่านไปเร็วๆนะครับ ในแม่น้ำกำหนดเช่นเดียวกันนะครับของเรามีการกำหนดตามพรบป้องกันเรือดอนกันปี 2522 ใน กฎกระทรวง ฉบับที่2นะครับก็กำหนดเอาไว้นะครับก็จะเห็นได้ว่าในแม่น้ำลำคลองเนี่ยมันต้องกำหนดเพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างจะมีการจำกัดแล้วก็มีการใช้สอยเยอะนะครับ แล้วก็มีคนเนี่ยที่จะใช้อะไรต่างๆเป็นเรือเล็กค่อนข้างเยอะสมมติว่าเรือวิ่งมาด้านนี้ COLREG บอกว่าให้วิ่งตรงกลางร่องแต่สมมติว่าเฮ้ยถ้ามันไม่เห็นล่ะมันจะมาเมิดกันตรงนี้ล่ะเฮ้ยมันทำไง บางทีรัฐก็สามารถที่จะออกกฎหมายเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยกำหนดรายละเอียดว่าเฮ้ยเรือไหนปกติเรือนี้จะต้องเป็นหลีกทางใช่ไหมครับอาจจะต้องเพิ่มเติมว่าบริเวณนี้จะต้องใช้ความเร็วอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะกำหนดได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ COLREG ก็ไม่ห้ามนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นที่เรากำหนดเนี่ยถ้าเรากำหนดเพิ่มเติมเนี่ยมันก็ต้องไม่กระทบต่อ COLREG ใหญ่ที่กำหนดนะครับโอเค ต่อมานะครับ ภาพนี้นะครับ ช่องแคบสิงคโปร์เห็นได้ว่ารายละเอียดต่างๆ มีเยอะมากเลยนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งนี้เราเรียกว่า east bound นะครับ ก็คือไปทางทิศตะวันออก ฝั่งนี้เราว่า west bound ถ้า west bound นี่ก็คือไปทางทิศตะวันตก แต่ว่าตรง east bound เนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมา คือสีเหลืองเนี่ยวิ่งขึ้นมา เราเรียกว่า deep water route deep water route มันมีไว้ทำไม สิงคโปร์กำหนดเพิ่มเติมครับ เพราะว่าสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีความสำคัญที่ส่งผลต่อเห็นไหมราคาน้ำมันดิบสิงคโปร์เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรือส่งน้ำมันเนี่ยมาส่งที่สิงคโปร์เยอะมากเลย เป็นแหล่งน้ำมันที่การค้าน้ำมันที่ขนาดใหญ่ ซึ่งส่งผลต่อราคาน้ำมันในโลก เรือที่ขนส่งน้ำมันได้มาก เราใช้เรือที่เรียกว่า VLCC VLCC Very Large Crude Carrier ประมาณไม่รู้ว่าหลายล้านลิตรนะครับ การวิ่งของ VLCC เนี่ย VLCC มีข้อจำกัดครับ เพราะว่าเรือมีขนาดใหญ่มาก การวิ่งเนี่ยมันวิ่งได้ช้า การเปลี่ยนเข็มมันเปลี่ยนเข็มได้ช้า เพราะฉะนั้นจะมีการกำหนดช่องช่องหนึ่งนะครับ มันกินน้ำลึกด้วยกำหนดไว้บริเวณนี้ Deep Water Route นะครับ ก็จะวิ่งมานี้ Deep Water Route นะครับ ตรงกลางตรงนี้สีเหลืองตรงนี้ โดยเรืออื่นๆนะครับ ก็จะวิ่งเส้นนอกขอบนอกตรงนี้นะครับ ขอบนอกตรงนี้นะครับ พื้นที่ที่จะส่งน้ำมันโดยส่วนใหญ่ก็ส่งบริเวณนี้นะครับ เรียกว่าเซบาล็อกเกาะเซบาล็อกนะครับ จะเป็นท่อส่งน้ำมันขนาดใหญ่อยู่เรือจอดตรงนี้นะครับ แล้วก็บริเวณนี้ลองไปซูมดูก็ได้นะครับ Google Earth เนี่ยเป็นไซโลน้ำมันเต็มเลย เวลาเรือวิ่งมาปุ๊บมาจะวิ่งเส้นนี้นะครับ เส้นตรงกลางเนี่ยแล้วก็ตัด TS เข้าตัด TS แล้วก็เข้าไปจอดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการตัด TS ตรงนี้มันค่อนข้างที่จะลำบากต่อเรือลำอื่นเหมือนกัน เพราะว่ามันเคลื่อนที่ได้ช้า มัน movement ได้ช้าแน่นอน มันจะต้องแบบว่าส่งผลต่อลำอื่นที่วิ่งเข้ามาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่กำหนดความปลอดภัยก็คือกำหนดใน Deep Water Route ขึ้นมา แล้วก็กำหนดอีกส่วนหนึ่งตรงนี้มันจะเป็นเรียกว่า Raffles Lighthouse ครับ เป็นประภาคาร Raffles นะครับ แล้วก็จะมีทุ่นอยู่ทุ่นหนึ่ง ถ้ามันชักขึ้นเนี่ยแสดงว่า VLCC เนี่ยมันวิ่งมาแล้วนะ มันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมาแล้วนะ มันจะตัดเข้าไปแล้วนะ ให้เรือลำอื่นเห็นนะครับลำอื่นเห็นนะครับ จะได้ระมัดระวังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อบังคับที่สิงคโปร์กำหนดขึ้นมานะครับสำหรับ VLCC ต่อมานะครับ มีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาอีก เราน่าจะเรียนเกี่ยวกับกฎเรือสากลมาบ้างนะครับ ไฟสามดวงนี้ความหมายว่ายังไงครับ ถามหมายเลข5120มีไหมไม่ใช่นยใช่ไหม5120ครับ
ครับ
ศิลวิทย์มาสามดวงนี้คืออะไร สามดวง เขียวสามดวงมีไหมมีไหมมีไหม ในพรบมีไหม ถ้ามีมันคืออะไร หรือว่ายอมแพ้
ไม่ทราบครับ
แพ้ใช่ไหม <laughs> ตัวนี้ไม่มีนะครับไม่มี มันกำหนดไว้สำหรับเรือโดยสารนะครับที่จะใช้สำหรับ cross ตัดข้ามนะครับตัดข้ามเพื่อเข้าสิงคโปร์อันนี้คือมันจะใช้เดินทางมาจากฝั่งนี้ฝั่งอินโดนีเซียเรียกว่าบาตัมนะครับบาตัม จะเป็นเรือเฟอร์รี่ที่ใช้เดินทางไปมาการคมนาคมไปมาระหว่างสิงคโปร์แล้วก็อินโดนีเซียเนี่ย มีโดยทั่วไปนะครับแล้วก็มีค่อนข้างเยอะ เรือในเวลากลางคืนนะครับเรือโดยสาร ก็จะแสดง ไฟสามดวงในลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นเรือเล็กๆวิ่งข้าม คราวนี้นั้นการกำหนดเนี่ยจะบอกว่ากำหนดโดยที่จะต้องไม่ขัดแย้งกับตัว COLREG เพราะฉะนั้นมันจะทำแบบนี้ได้ไหม ที่เป็นสีเขียวอ่ะ ทำแบบนี้ได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม เห็นไหม สีเขียว มันจะทำแบบเป็นสีแดงสามดวงแบบนี้ได้ไหมไม่ได้ อ่ะ5120อันนี้หมายความว่าไง สามดวงแบบเนี้ยไฟที่แสดงมันก็ถ้าเราเห็นแบบเนี้ยคืออะไร คืออะไรครับ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบใช่ไหมยังไม่เรียนเหรอ ยังไม่เคยผ่านเลยใช่ไหม อันนี้คือเรือสำหรับกวาดทุ่นระเบิด ปฏิบัติการทุ่นระเบิดในการกวาดทุ่นระเบิดเพราะฉะนั้นไอ้เรือพวกนี้มันต้องแสดงแบบนี้นะครับถ้ามันแสดงแบบนี้แสดงว่ามันทำให้ลำอื่นมันเข้าใจผิดว่ามันกำลังกวาดทุ่นระเบิดอยู่ไปกันใหญ่เลยเพราะว่ามันต้องผ่านท้ายไม่มากกว่า
ครับ
มีจำนวนในการผ่านของมันเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้เรารู้ได้เลยว่า
ครับ
มันจะวิ่งตัด cross เส้นทางเดินเรือนะเพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังมันนะโอเคต่อไปนะครับ มาถึงข้อ C นะครับโอ้เหลือ3นาทีจะหมด โอเคข้อ C เนี่ย ข้อ B เมื่อกี้กำหนดว่ารัฐจะต้องกำหนด รายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องของชายฝั่งในเรื่องของท่าเรือในเรื่อง ของ ในแม่น้ำลำคลองอะไรต่างๆนะครับส่วนข้อ C เนี่ย keyword มันบอกว่าเนี่ยรัฐบาลแต่กำหนดว่ากำหนดเป็น ship of war vessel proceeding under convoy เดินทางเป็นรูปกระบวนเดี๋ยวจบข้อ C เดี๋ยว wording นี้เดี๋ยวจะพัก5นาทีนะแล้วก็เริ่มใหม่ โอเคแล้วก็ fishing vessel ครับ engage in fishing in fleet ก็คือเป็น หมายถึงว่าหาปลาเป็นลูกกระบวนไม่ถึงขนาดนั้นก็คือเป็นหาปลาจำนวนเยอะๆครับโอเคภาษาไทยนี่ หลักๆก็คือข้อบังคับนี้ครับก็รัฐชายฝั่งเนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดพวกโคมไฟสัญญาณทุ่นเครื่องหมายสัญญาณหวูดสำหรับเรือรบที่เดินนำเป็นกระบวนได้นะ สำหรับเรือรบได้หรือเรือรบที่เดินนำเป็นกระบวนได้นะครับหรือว่าเรือประมงนะครับที่ทำการประมงเป็นกองเรือได้เช่นเดียวกันทั้งโคมไฟสัญญาณนะครับ ทั้งสัญญาณหวูดทั้งทุ่นเครื่องหมายต่างๆแต่ กำหนดเหมือนกันแต่ว่าไอ้สิ่งที่กำหนดเนี่ยมันต้องไม่ทำให้เกิดความสับสน กับโคมไฟทุ่นเครื่องหมายหรือสัญญาณต่างๆที่กำหนดไว้ในข้อบังคับนี้ให้มากที่สุดเท่าที่กระทำได้ หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าข้อ 4 เนี่ยให้อำนาจกับรัฐนะครับที่ดำเนินการกับเรือรบเพราะเรือรบเนี่ยก็เป็นเรือพิเศษนะครับที่จะต้องมีสัญญาณมีอะไรต่างๆซึ่งอาจจะต้องมีความผิดแปลกแตกต่างไปจาก เรืออื่นทั่วไปเพราะว่าเรามี operation ที่มีความหลากหลายมากกว่า อันแรก เรือบรรทุกเครื่องบินแต่ของเราเป็นเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์นะครับ สัญญาณต่างๆเนี่ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยสัญญาณไฟมันต้องอยู่ตรงกลางลำนะแต่ว่าตัว island เนี่ยตัว superstructure ของ aircraft carrier เนี่ยมันอยู่ตรงกราบข้างในข้างหนึ่งเพราะว่าพื้นที่ตรงกลางเนี่ยมันต้องใช้สำหรับการขึ้นลงของเครื่องบินเพราะฉะนั้นโคมไฟทุ่นเครื่องหมายต่างๆมันจะต้องติดบริเวณพื้นที่นะพื้นที่นี้นะซึ่งมันก็มีความแตกต่างจากเรือรบ อื่นๆทั่วไปนะครับ โอเค ก่อนที่จะเข้าเรือดำน้ำเดี๋ยว ขอพักก่อนแล้วกัน5นาทีแล้วกันนะตอนนี้ 14:34 นะครับ 14:40